นิทานเรื่องเจ้าหมูน้อยตามหาบ้าน เจ้าหมูน้อย ปุ๊กลุก อาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งหญ้าแต่เมื่อฤดูฝนมาถึงลมแรงและฝนตกหนักทำให้ที่พักของมันพังลงปุ๊กลุกจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาบ้าน ปุ๊กลุกเดินไปเจอบ้านโพรงไม้ของคุณกระต่าย ขาวจัง มันลองขอเข้าไปพักแต่โพรงไม้แคบเกินไปสำหรับหมูตัวอ้วนปุ๊กลุกจึงต้องออกเดินทางต่อ ปุ๊กลุกเดินไปถึงต้นไม้สูงพบครอบครัวนกที่อาศัยอยู่บนรังพวกเขาใจดีและชวนให้ปุ๊กลุกอยู่ด้วยแต่นกอาศัยอยู่บนกิ่งไม้สูงและหมูน้อยปีนต้นไม้ไม่เป็นปุ๊กลุกจึงต้องเดินต่อไป หลังจากเดินทางเหนื่อยล้าปุ๊กลุกเจอถ้ำเล็กๆริมแม่น้ำมันลองเข้าไปดูและพบว่าถ้ำนี้กว้างขวางอบอุ่นและปลอดภัยจากฝนพายุปุ๊กลุกดีใจมาก ปุ๊กลุกช่วยกันกับเพื่อนๆในป่าตกแต่งถ้ำให้น่าอยู่ขาวจังเอาฟางมาปูพื้นนกน้อยช่วยเก็บดอกไม้มาประดับไม่นานบ้านใหม่ของปุ๊กลุกก็เสร็จสมบูรณ์และมันก็มีความสุขในบ้านที่อบอุ่นไปด้วยมิตรภาพ จบบริบูรณ์